โอ้นี่มันทางก็ดีนะมันก็ไม่มีน้ําท่วมแล้วใครจะเดินทางไปบางเออจากเพียงจันไปปากไรไปได้เนาะเห่อบิงทางดีบ่ะเยี <Yeah. Okay. c oughs> ่ยมโอเคถามอะไรต่อมาเยี่ยม <c oughs> โอ้หอนแล้วหอนแล้วหอดขวัวปากไรแล้วของปากไรอ้ได้อยู่ด้น้ำนะ โอ้ลูกหลายมาฮอร์เลยเดอ้อะยังไงสายบรุรีเดี๋ยวนี้แกนท้าวเลี้ยวทรายโอ้ตะกี้เขาเลี้ยวขวาตะกี้น่ะตอนนั้นเขาเลี้ยวขวาไปทรายแถวอะทายเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เขาจะเลี้ยวซ้ายคืนย่อ w h a t s a สบายดีทุกคนอยู่กับซ่องเซนเนลจีเจเป้และเจน่ามันนี้พวกเขากำลังสิพา,ากันเตรียมกันไปปากลายเมืองแกนท้าวไปวเปิดเพลงนำทีมโดยจีเจบิงคึ้นขะับรถให้มาเลยนะ สุดเปอร์บิงเจเจนะมั้งและเจโ,จโจโจ้ะไรดี้เขากำลังไปแต่ว่าออกสวยนิดนึงแน่จริมาลุ้นหนทางเนาะไมเป็นแังไ,ไลยขนทางก็ดีแล้วทางผาปากลายดีอยู่แต่ว่ามื้อนี้ออกออกรถแบบอากาศฝนตกตอนนี้ก็ประมาณสองโมงสองสาแงมแป๊ดดีไหมเขี่ยวขี่ไปเซเว่นหรือไซเว่นซาลามันรถตัวแป๊ดกว่าให้มันเต็มทางแล้วก็ออกเลยโอเคเดี๋ยวไปเบิง้ง แล้วยากการเดินทางของเขาสป็นไังไร Let's go อันนี้เมืองลับเล่หมือนเขากะระว่างทางไปมันกัฝนตกเนาะเขาก็เลยว่าเขาเลยพกกระเป๋าเครื่องอเล็กรก์กระเป๋าเดินทางของเขาเป็นอย่างมากสวัสดีเสือจ้าซื้อด้วยคือเครื่องติดรถโอ้โหโจ้องทัพไปเดินในท้องให้ตายเดือมซื้อขนมมากมายขายกองเลยเจ้าตัวไหน โอ้โหใครอ่ะใครอ่ะระวังทีมาเติมน้ำมันเท่ากับบอเอาไว้ให้รสบกรมึงมักกูจะกินเารดามึงบอกคะขุดซื้อแหงตลอดเหนีวมากนะโอ้โหจันักรเต็มเลยก่อนเดินทางสี่สปโมงนะาสโมงเกิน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 เป็นไงเป็นไงเซอเข้มเ ครับเกมมือซื้อซื้อแล้วเอาส่งวันนี้คืนส่งวันนี้ขึ้นเถอะแซ่บบอโจ้เป็นไงแซ่บเดินทางมือล้มเหลวแบบนนะเออนอนลงก็ต้องไปเท่าโอเคเอาเดี๋ยวไปเจอกันตองโอ๊ตน้ากําลังขึ้นรถมาโอ้ยไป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 ให้คิ้วให้เออคืนแย่กันหน่งสัตว์มามามาไปไหนซื้อขนมขนมเต็มอาบกันเลยไง กิวนได้กินไหมใส่ได้กินไหมตกูบอกินด้วยเอาเดิาเอาเดินทางไปอะนี่แหละเก็บกระเป๋าเลยจร๊เก็บกระเป๋ามาเลย let's go เดี๋ยวโม่ใส่ไปนี่หายฮอตเกาเลี้ยวเอาละฮะพวกเรากำลังเดินทางนะฮะตอนนี้โอ้โหคุ้มัว่าไม่สามทองคุ้มเบาเบาจี้บุคคลไรคุ้มไม่บอนเดียวนี่แหละมีบอนบ้านหลังใหญ่ยเนี่ย

จะอยู่ข้างหน้าบุ้นท่บอนี่แหละมันเข้านนี้เลยเออนีดีมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วนี่ที่บอกน่าจะเป็นบอลนี่แหละที่บอกกับเจ้าลงน่ะตอนน้ำข้ามทางนะใส่มองนี่พวกเดี๋ยวบ้านกวีเขาจะได้ป่าเันออขักเว้ยน้ำมันขึ้นป่ามันแรงเนาะนี่เขาจะเอามาเห็ดด่างปนให้กินอยู่นี่น้ำซึมขึ้นมาปนปรากฏน้ำซึมมาอีกฟากหนึ่งน้ำขึ้นขึ้นข้ามทางแล้วดีน้ำมันซึมมีลงมปอีกฟากหนึ่งหรือเปล่เออ งามมันสิมันบม่ได้เมาดีเพื่อกูเรียกว่าแต่ว่าเข้ากันรำบอสใส่ตอนนี้ยังบอสเฉยเลยอยู่ก้องเลี้ยวอยู่ีนเรื่องผิดแต่หน้ามันเมาเดี๋ยวเขาไปเจอกันต่อยุ่นทางไปเลยทังไปเรื่อยไปเรื่อยเนาะเาเนาะไปเรื่อยไปเรื่อยหอมวันนี้ชิวๆเป็นถึ่ตำรวจกักมันใจเส้นกันใจเส้นดีจีบมืหนีนะจะต้องออตโต้บรรทุกอะไรนะเรถบรรทุกเพราะว่า รถบรรทุกมันก็จะต้องไปเบืง้งปะต่างไปต่างๆบรรทุกไปใบเบืบ้งองใบของอนุญาตเหานี้ม<ง>ันก็ไปไปเรื่อยๆโ,โอ้ขับขับขับเจอความวดหลเทอร์โอ้นี่มันทางก็ดีนะมันก็ไม่มีน้ําท่วมแล้วใครจะเดินทางไปวงังเออจากเมี่ยงจันไปปากไรไปได้นะนี่เราบิงทางดีบ่ะเยี่ยมโอเคถามบางกระไรตัวมาเยีย่ยม หรือว่าเขาก็เริ่มเริ่มแต่ว่าคนทางก็ดีแล้วคนทางแยกของไปแต่ว่าก็นั่งของขึ้นได้หลือเดี๋ยวเจ้าหน้เขาไปซอกเบิ้งมามันมีบอลหนึ่งดอกที่ว่าเออได้เลยข้างหน้าข้างหน้าเม็ดแล้วเป็ดแค่สีห้อมนะเป็ดเม็ดแล้วอีกนะโอ้หักเว้ยได้ๆตัวกูแต้นกูมาเมื่อกี้นะมองนี่มองนี่นะมันแห้งไหม มาตนะกี้เนี่ยบ้องนี่เนีแห้งเลยจือว่าน้ำเจือบอกมันเป็นทีนหินเน่เออเป็นก้อนหินในลายนะตะกี้นะโอ้บ้านหลังนี้นี่ยหลอดอยู่บ่เวะมันยังเป็นน้ำไหลกระดูกหินอยู่หรือเปล่าเออ<ๆ>เอยบ่เออเป็นก้อนหินเป็นก้อนหินแล้วนะต้องลุมนะหัวแนตะกี้มันเป็นก้อนหินลุมลงลึกแล้วแต่ว่ามันขึ้นนี่เนี่ยขึ้นหลายพุ่มเลยเนี่ยโอ้แต่บ่เป็นอย่างคนทางยังดีกับเก่าอะครัโอเคละคนทางไปที่บ้านคนทางดีหลาย เสร็จแล้วก็มาแล้วไปวางลายกระทั่งดีท่เนีะก็แมนอีกทั้งดีอีกตะกี้เดนเดนบอกโอ้เต็นน้ำขึ้นหลาด้วยตะกี้มันอยู่ลุมปุ๊นอะเห็นเห็นก้อนหินยืนลุมเต็มไปไหนก้อนหินมันเป็นก้อนหินแบบสมบุสมันเลยเนาะเออก้อนหินี่ใหญ่หลายนะอ๋อน้ำขึ้นเดียวขึ้นหลายเติบทางสังท่องเนาะโอเคโอเคอ๋ออายุไป็ยังไง เอาเออมืปนอมืดไปทีกแบบมึงอันนี้เแจ้งลยโอ้ยเด็กดงเอ้ยเปนอยคือมืดไปบบมันี่โอเคเนาะเดินทางไกับแอมเี่ยูนีงนี้มันใสสิโอ้ว้าวเา้า เออดิมันขึ้นสูงหลายเติบนะมันเป็นแก่งเราเจ้านี้ครับเออเน,นี่ตะกี้มันโยนี่มันเป็นเ,นะเป็นก้อนหินเล็กๆลุกนลูกไม่ลุมขนาดแต่ว่าน้ำมันท่วมเลยหนะ่อยได้ปะน้ำม,มาหลายแหงี่ยนกูเบิกนี่นะอ๋อน้ำมันาม,มาหลแหงยนจนจนจนนหน้ามันฟูขึ้นเลยตะกี้พวนมีได้นะเนี่ยเหลียวเบื้องเห็นเห็นเป็นก้อนเป็นก้อนเลยก้อนหินยนุมเต็มเจ้าหนทางมาทาง,ทง,ทางนี้งามเนาะสวยงามอ่ะขรับวัดงาม สูงขนาหขี่จะร้อยห้ิบบินเป็นคอยเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เป็นคอยวุบลงเลยขนาดถ้าเดียวเนะึงเราเห็นมินนคอยเลยไม่คอยเนาะาสูงเนาะคำิกี้นี่เลยทางดีแล้วเราบวิ่งขับรถง่ายบสบายพอเอ,อเปิดโนโตพายลอลปุ๊บไปเองเลยนะเป็นป่ะทา,ออาไมลงไปฟ้าน,นนะ ทางดีแล้วทางบมมีคุ้มเลยเพียงจังไปปากไรสบายบมมีคุ้มจ้ามาได้เด้อหน้าบ,บัทรวมเออน้าบ,บัรวมมีแต่ว่ามันบินโค้งบางบอนจะเขียนตามเหมาค่ะบอกโค้งมาอย่างสองฝั่งทางใลยวางงามไรทางดีมาแต่ใดแล้วแต่กี้มันมีให้ทางเลี้ยวเพราะทางนี้เขายังโบเลี้ยวขับเทือมีเลี้ยวไปทางนั่นแหละ เออโคงนั้นทางทางนี้ทางแยกันั่นแหละโดนถึงได้น่ะทางโค้มก็เรล่งทางโค้งโค้งก็อ้อมมาอ้อมไปแต่ว่าวันนี้เขามาซื้อยันได้แล้วทางแ่งแดงวตอนนั้นทรงใสทั้งหน้าน่าจะเลี้ยวไอหนิงเจบ่ตัวทั้งหน้าทางมันขาเห็นเลี้ยวนะกาศชีดที่ว่าเป็นโค้มแล้วแหละเออทางน่ะปูเจอฝนตกนะมันมีทางหนึ่งดอกที่ว่าเขาเห็นตะกี้กูมาละตัวนั้นเป็นแต่ย่านไงพอยังมาเลี้ยวเลย แต่บบฮูแต,ต่ว่าเออแต่ว่าบฮูหน่ะจะเรียล้วมัดแบบนี้สันดีขนาดดีตัวนีเนเน้เออสันสัน,สนเป็นคอยขึ้นเออเา,าได้พอนะเกือบมาค่ะเป็นคอยขึ้นนี่โอ้เป็นอยขึ้นนี่โอ้ทุ่โอ้มันเจือลงมาไม้นี่ ป้าดูทมีคนหลักไสจอนจกรรนี่ยดกรณีเลยป้ากรณีขึ้นูแลขาเบะเบะกันขึ้นลวหลงหลับไสอะไรเอ,อหงหลักเขียวเป็น,น,นอ,นอ,อ,อยออ่างไรบ้างนานี่จอมันยังมแล้วเออการเคมาเขหลักเขียวตัดป้ายปายตัดางเขายกออกเป็นอ่างไรหลักเขียวมันใกล้วลกว่าดิเ,ออเป็นระญญยนไหม ทางอย่างทางาง่ายเต่ว่เขาขึ้นโพอตอนนี้เขากำลังขึ้นโูขึ้นโพ ม่นเอาข่อยอยู่ข้างหน้าเปลี่ยนกับนี่เขามึงไปยืนอยู่บนกี้นี่ทายเห็นปมือหลอดเลยที่บอกอีกด้านแนึ่งอขี่ไปดูสวยงามติบิฮัมประเทศลาวเอช้ชีวิตครงทางเรียกว่าดีแล้วนะอันนี้เป็นการบันทึกการเดินทางไปปากลายไปเขียนเท่าเป็นเจือ แต่ว่าคนทางนี่ไรถ้าว่าไปยู่บ้านบไปออกไปใส่ไปออกมาทางนี้กัเบิ่งคลิปพวกเขาได้เบิ่งการเดินทางพวกเขาได้ทีเชนเนลดีเจเปจ็ตนำทางของเรากะเปิดเซนเนลเพลงลิสจ์ดีเจข้างๆเลยป่าป่าป่ารถดีเจโจ๊ะเซนเนลคนหงุดหงดเลย ไปเลยโอปเูเยอมีปูอีกเรื่อยเดี๋ยวอันทางดีแล้วแหละไปยังมากะมากเน่อยเวแต่ว่าปูทางปากไล่ไปนะแค้นข้าแค้ข้าวิช่ปีไหนเดี๋ยวไปเป็นไปรุ่นกันย้อนต่อเดี๋ยวไปดูย้อนตอ่นอ,ตอโอ้ฮ่อนแล้วฮ่อนแล้วฮ่อนกวาปากไล่แล้วเอามาฮ่อนกว่าปากไล่แล้ว Oh. ได้อยู่ด้น้ำนะโอ้ oh, ลูกหลานมาฮอนปปยอย่้นอว่าพักหลายไปไปจะเห็นบ้านาักอันเขอไปพักบัวตอนนั้นหรอโ <c oughs> มเมนที่ไั่เลมเมนตไไกลอีกอพักหลายจะจอดท้ายคู่เป็นนิวเบลไลน์ตะกีอร์ ยังไงสายบุรีเดี๋ยวนี้แก่นท่าเดี่ยวทรายโอ้ตะกี้เขาเลี้ยวขวาตะกี้นะตอนนั้นเขาเลี้ยวขวาไปสรายแถวสัญ่าแต่ร็เดี๋ยวนี้เขาจะเลี้ยวซ้ายคืนไปเบิ่งสร้างบอกสัยญาบุรีเดี๋ยวเลี้ยวสร้างไปแก่นท่าโอ้โถทางแบบนี้ถือว่าทางก็โอเคเลยแบบรถสูงมากก็ยังดีกว่าก็รถตามบอกมาอยู่เลยล่ะไม่อยากเป็นบักเขาเลยบักเขาเ ต้องได้ข้ามบักเหมือน oh, กีโข้าวทางไปแกงข้าว,าวานั่นนี่เนี่ย,ยได้อยู่ได้อยู่ทางคูมดินแดงคือว่าก็อพอได้อยู่อยพอไปได้อยู่พี่นข้าวตอนโตไปทางไปแกงข้าวโอ้โหโอ้เย์ เอาวิจเอาวิจจักกันนันนมาโอ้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 เย่โอ้โอ้เอาวิจเอาวิจจากคนมาละโอ้โอ้วิจจากทางดีมานแล้วก็มาเจอทางนี้ต่อโอ้ว้าวเยี่ยมเลยเขับรถเก่งมาเด้เป็นไงกุ๊บกเออว้าวว้าวว้าวว้้าวว้้าวบิงบินบินพานี่ยเป็นภาพหลอกตา์สิ่งมึงจะ มันเป็นมันเป็นบอลเปียกอ่ะจริงไหมไอบเพ้อเบิรงคือเป็นหนุ่มเล็กก้นแมงกูณจะตื่นเขาบอกว่าระวังเด็กน้อยลงมลงไปรถเครื่องดีเจีเขาเห็นเออเบี่ยงไาดูนะเบิรงข้างหลังเครื่องบีจฟุ้งออกแล้วรอเขาเร็วบิดจากทางอนาทางดีมาแล้วมาเจอทางนี้โอ้ยไปประกันอยู่แน่ทางมันก็ดีอู้ขักไปกูมักไปเพ็นไหมขี่ไปเอง พีไ่ไหนวิงครับมาฮอนดิอยู่เชิวผมมีสึกธรรมดาธรรมดา,าะมปะเอาไปวกินเกอเกินกาแฟใช่ไหมวัวกินเกลแล้ววัวกินอันนึงเอมน้อยใส่ว่าชินน,นอนนอนบลับเห<ะ>เ้ว่ไรมาขามเปรี้ยวเก้าโมงเปดโมงเกนเก้าโมงชงมออกมาแม่มาาก็จ <c> ะ <oughs> <c oughs> ปิดบ้านอนบบปืนซึมงสี่มงเกินแถว้นง เจอว่าทางเลยม,มีหินด่างนีง้มีดอางเท้านอนหน้าจะนนนึง่งอ้มีน้องหักทนเดใส่ากคามก็บอกเขาจะมาได้หมส่งหาเขาก่อนเอพอพอเปิดเชิง,งส่งซะเขามาหกินเข้าตะกี้มาปเปิดเชิงเื่อยอดรับหน,าหนา,หนาหนาวหนาหน,นอนทงนี้นอนโปเทียิมนอแล้วพูดเิตลอด หัดธรรมชาติแบบบ้านนาะโอ้บรรยากาศสดธรรมชาติอีกแล้วเมื่อนี้ทางปากไรเก็นเ้าเก็นเ้ากลายมาแล้วปากลไรนะตอนนี้เริ่มเข้าแก็นเท้าแล้วเสร็จแล้วาปากไรท้งดีหลายเสร็จแล้าออกมาแก,ก,ก็นเท้าในทางเบ็ดหนึ่งประมาณนี้แหละทางซิเป็นชุดเ <c oughs> ป็นชุดเ <c oughs> ป,ป็นชุดประมาณนี้แหละต้นเดต้นยางต้นยางวะ ว่าเห็นมีทึนม่เห็นต้นยางไว้ด้วยเนาะต้นยางต้นปะต้นแล้วก็หัวพุ่ยเยวอยู่เมนธรรมชาติอากาศสดจังเลหนึงน่งเนี่ยอย่างนีง้ บ้านหลอกลวงเออบ้านหวยหลอดโอ้ยังอีกเาอเนี่ยอีกห้าสิบกิโลเมตรน้ำนิเี่ยวเออเต็มเลยตมเต็มป้ายขอเงาคนอะไนะขนเงาดู้า้ไไดเหี่ยวป้าป้เยอกันอาอกขงเงาก็ต้องแถนี้เลย เริ่มค่ำมืดเลยวันนี้โอ้เขามาที่ว่าเขาออกรถซาสามโมงเนาะบ้านฮอนนี้จักสองโมงสามสี่ห้าหกจักสองโมงอีกจากสองโมงบีก 4, <5. S 1> สี่สองโมสีสองโมงเนาะบ้านฮอนนี่ครับพอแกนท้าแล้วเมื่อกี้เห็นป้ายลืมถ่ายถ่ายบรทันแต่ว่าทางมืดพอดกนท้าแล้วเรงบูเห็นบอลฮ้าที่เขาจะไปเปิดเพลงเลยตอนนี้ยังบูพอดจีมอนนี่พับ โอ้ว้าวเอามาฮอดแล้ว <ไข S 1> มอ,มน,น,น,อมนี่ปับมอนี่ปับเจมบ์โแมนเดอรมันนี่เนาะมอนี่ปับเนี่ยบิงปับนี่แหละครับมอผับนะถืกแล้วอืมเคีนี่ใส่เขาสูงมาแล้วฮะเอามาฮอดเลยฮะโอ้โหมูนดีนามจูปเปตังโกลไงโจ๊ไปจัดไปเอาเขามาฮอดโอ้เมื่อยมากเลยนะฮะ อตอ,อนนี้ห้องก็ตั้งเสร็จเครื่องเรียบหละเ้ยรองสาวเสร็จแล้วก็สิพักผ่อาบน้ำแต่งตัวเออเสร็จเครื่องแล้วแล้วร่างเจ้าหาสาวก็ไปพักผ่อนแต่งตัวอาบน้ำ โจแรงกัดหนักกว่าเออตัวไว้เปิดอย่มันมึนเนาะแต่ว่านางกินริมกินเดีย่าไอ้กินเบียพอไดไอ้สกินหน้ามาละ่เไรี่าเ่มาซีมาประจองคิว่านาวัดักชีดไดน้วักี่ไปประจองมาวันนาจองโต่าเจ้ามาบะ กำล,ลัลงลองเครื่องเ,เซ็ตั้งเซ็ตติ้งเครื่องไว้แรงจับหนักจับเต็บที่ท่านบอนนี่เา่าน้องแจนเท่าแต่าอยาดนอนน่ะเมื่อยไหงกู้็ไม่เมื่อยขับรไปทางาถึง,ง,องเอยงอนเราอาบน้ำแตงตัวมาเออกรชืดกชื่อ เราไปเปิดเพลงมาโอ้โหได้ทิปได้วันนี้โอ้โห,โโหเยอะเยอะแยะมากมายเลยครับแป้งพันแบกเออบมมีเหรอมีเหรอไปได้เงินบาทนะเว้ยบอกตรงโอ้โหไอ้ตต้ผมมากมากเลยฮะโอ้โหโอ้โหห้าหร้อยอ่ะร้อยหนึ่งโอ้โหทิปดีเจวันนี้มีแต่ร้อยพีแต่ยี่สิบบาทนะฮะ แงกลุ่มไปเด้อใ่ิดสัมผัสกันเมใบซาวาก็ใบซาโอ้โหโคตรโหดเลยโอ้โหอ้มหาอ้โหืใบห้ใบห้อใบ้อยใบใบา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 โอ้โห้เนใบาเลย กูว่าเขาไปลินไทยได้เลยนี่ไปซื้อของกินแบบไปาดนะปลาขอากินุ่าดนะไปหาสิปูมงนับดูนาเบิ้ลลาดูมีใบพันธลัเคอะคักาขาขักไปซประมาณนั้นแหนึ่งหนึ่งสองสาี่ห้าสอสีกแปดไซ้ได้ประมาณพันหนึ่งพันปานั่นงโอเคจข้ใจ